หมูอ่านหนังสือเหรอ
อืม
เฮ้ยไปเรียนได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยไปโห
นี่ดูหน่อยดิซื้อกล้องมาใหม่ ป้าซื้อให้
เฮ้อว่ะอะไรอะโซนี่เหรอ เฮ้ยหาย
เออสวยปะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเบื่อจังเลยว่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ผมชื่อ น้องหมู
ไม่เอา ไม่เอา
น้องหมู น้องหมูเลยดูดูดูนี่ ถ่ายด้วยกันเอ้ย
แอบเบลแอบเบล หนึ่งกล่อง สองกล่อง
ไหนบอกว่าเหอะ
เอาไม่เออหรอก
แล้วมาว่าเราว่าเหอะ
เล่นเล่นโหถ่ายไว้ แอบเบล
ไปเรียนแล้วกี่โมงแล้ว
เดี๋ยวค่อยไป
ไปเรียน
ไม่เอา
ขี้เกียจตลอด ใครโทรมา
เพื่อน
ดูหน่อยดิ ดูหน่อย
เพื่อน ไม่มีอะไรเพื่อน
แล้วทำไมไม่รับอ่ะ
ขี้เกียจรับช่องโทรมายืมตังค์ไม่มีค่อยมีอยู่ช่วงนี้
เพื่อนแน่ใจอ่ะ
จริง
ไหนดูหน่อยดิ
เพื่อนจริง
ไม่เอามาดูก่อน ทำไมไม่รับดูหน่อย
ขี้เกียจรับไม่เอาไม่เอา
มาดูหน่อย
เพื่อนกันเพื่อนโอ้โหโทรมาเฉยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ดูหน่อย เอามาดู
ไม่มีอะไรจริงๆเพื่อน
เอามาดู
อ๋อไม่มีอะไรครับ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 
บอกให้เอามาดู
ไม่มีอะไร
พี่หรอ
ไม่มีเพื่อนทั้งนั้นแหละ
เพื่อนอะไรเนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
โอ้โหเพื่อน
เนี่ยจ่ายเนี่ย
เฮ้ย
จ่ายใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
ใคร ยังไม่เลิกกับมันอีกใช่ปะ
เลิกตั้งนานแล้ว
เลิกตั้งนานแล้วแล้วมันยังโทรมาอีกอ่ะ
เพื่อนโอ้โหเพื่อนชื่อต่ายโอ้โหเยอะแยะผู้ชายอ่ะ
เพื่อนอะไรอ่ะชื่อต่ายก็ไอ้ต่ายคนเดิมอ่ะ
ไม่ใช่เพื่อนจริงๆอุ้ยมันรู้เรื่องเลยว่ะ
ไม่รู้เรื่อง
เอ้ย
มึงทำอย่างเงี้ยกับกูเหรอ
เอา
น่ามันจะโทรมามึงเห็นเปล่ามึงดูดิมึงเอามาให้กูดูดิ
โห ไม่เอา
เอามึงไป
ไป
เอามึง
ไปเลยไป
มึงเอามาให้กูดูเดี๋ยวนี้
พูดไม่เคยรู้เรื่องเลยนะ
เอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ต้องมันยุ่งอะไรเนี่ยโอ้โห
กูยุ่งเหรอ
เฮ้ย
มึงไม่ต้องมาตอแหลกูเลยมึงเอามาเดี๋ยวนี้ เอามาน่ะโทรมาอีกแล้วเห็นไหม
เฮ้ย
มึงกูบอกให้มาเอามา
ไม่เอา
ไม่เอา
เฮ้ย
ไอ้
น่ารำคาญว่ะ
ทำอย่างนี้
พอเหอะว่ะมึงอ่ะโอ้
ไม่เอา เอามา
โอ้ยรู้เรื่องดิ
ไม่เอา
เฮ้ย กูไม่รู้เรื่องด้วย
ไม่เอา เอามา มึงเอามาดิ
ไม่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  พอเหอะ อย่าว่ะ
เอามา กูบอกให้มึงเอามาไง
ขอร้องเหอะ
มึงเอามาขอร้อง
ปล่อยกูไอ้ เริ่ม
โอเค